สวัสดีครับยังอยู่กับผมแล้วก็พี่หนึ่งณรงค์วิทย์เหมือนเดิมนะครับครั้งที่แล้วเราได้พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับแรงบันดาลใจเรื่องการแต่งเพลงรักอะไรของพี่หนึ่งเยอะแยะมากมายแล้ว
สวัสดีครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ
แต่วันนี้ครับเดี๋ยวขอถามเรื่องผลงานของพี่หนึ่งก่อนว่าที่ผ่านมาพี่หนึ่งทำอะไรมาแล้วบ้างครับ
ครับ ก็พี่คิดว่าคนที่รู้จักพี่ส่วนใหญ่มาจาก Sleepless Society นะครับตอนนี้ก็มี 3 อัลบั้มแล้ว
ครับ
แล้วก็
ครับ
หลังจาก Sleepless ก็มี DIY นะครับแล้วก็มีอัลบั้มสี่หัวใจแห่งขุนเขา
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ปีหน้าถ้าใครคิดถึง Sleepless Society ก็มีแน่นอน
ยังมีอีก
อัลบั้มใหม่พร้อม
ครับ
กับอีกคอนเสิร์ตด้วย
โอ้โห
ใช่ครับก็ <coughs> ติดตามได้เลย
ครับแต่เท่าที่ฟังผลงานพี่หนึ่งมาเนี่ย
ครับ
Sleepless เนี่ยเกินครึ่ง
ครับ ครับ
ก็เลยอยากถามพี่หนึ่งว่าทำไมถึงตั้งชื่อ Sleepless ครับเราเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับอะฮะ
จริงๆมันแต่งจากช่วงชีวิตหนึ่งที่ตอนนั้นเราก็ทำงานแต่งเพลงมาระยะหนึ่งนะครับแล้วมันถึงจุดหนึ่งอ่ะมันก็เกิดอาการเสีย
ครับ
self ขึ้นมาซะงั้น
นะหมายถึงยังไง
มันคือมันนึกว่าเราตอนนั้นเหมือนแบบเหมือนเราคงแบบแต่งไม่ได้อีกแล้วมั้งตันแล้วมั้ง
จริงเหรอครับ
จริงๆจริงๆณเมื่อ6-7 ปีที่แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย
อืม
คงไม่รอดละกับอาชีพนี้อะไรก็เลยแบบเป็นช่วงที่แบบว่าจะเรียกได้ว่ามันดาวที่สุดก็ได้
ครับ
ก็ว่าได้นะครับแล้วก็เวลาคนเรามันมีทุกข์มันก็เลยนอนไม่หลับ
อืม อืม
แล้วตอนนั้นพอนอนไม่หลับปุ๊บเราก็แบบ เอ๊ะทำอะไรดี ทำอะไรที่ทำให้เราแบบเกิดกำลังใจเกิดแรงฮึดขึ้นมาอีกครั้ง
ครับ
ก็เลยตัดสินใจทำเนี่ยแหละ Sleepless Society รู้สึกว่าเอาเรื่องที่เราเจออยู่ตอนนั้นเพราะเรารู้จักมันดี
อืม
เวลาแบบมันอินอ่ะเรื่องนั้นตอนนั้นคือแบบไม่
อ่า ครับ
ต้องมานั่งคิดประดิษฐ์เรื่องราวเลยเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นอยู่นั้นก็เลยเลือกเอา
ครับ
เรื่องราวที่เราเจอตอนนั้นมาเขียนดีกว่าเพราะว่ามันได้ feel แล้วก็มันจริงดี
หนึ่งครับ
ครับผม
จากเท่าที่ผมฟังเพลงพี่หนึ่งติดตามผลงานเพลงพี่หนึ่งมาครับทุกเพลงส่วนใหญ่
ครับ
เกือบจะ90%เลยเป็นเพลงเศร้าทั้งหมดเลย
ครับ
เพราะอะไรเราถึงแบบแต่งแต่เพลงเศร้าแบบนี้ครับ
พี่ว่าคนที่เวลาเขามีอารมณ์เศร้าหรือเหงาหรืออะไรเขามักจะต้องการอะไรที่เป็นเพื่อนปลอบใจ
ครับ อืม ครับ
นะก็รู้สึกว่าถ้าเราหลายๆครั้งที่เราแต่งเพลงเศร้าเนี่ย บางครั้งเราก็ไม่ได้แต่งเพลงที่ซ้ำเติมเขาคือแต่งเพลงที่จะให้เป็นเพื่อนเขาหรือ จุดประกายหรือจุดความคิดเขาให้รู้สึกว่า
อืม
มันพอเถอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้พี่หนึ่งช่วยฝากอะไรถึงน้องๆ <coughs> ที่กำลังแบบเหมือนกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะไปทางไหนดีอะไรเงี้ยอยากจะเป็นนักแต่งเพลงหรือเปล่าอยากจะเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยครับช่วยฝากหน่อย
ครับ จริงๆสำหรับใครที่ยังงงชีวิตอยู่ใช่ไหมครับก็อยากจะให้
ครับ
คุยกับตัวเองเยอะๆนะครับแล้วทำความรู้จักเรียนรู้สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากจะเป็นนะครับเพราะว่ายิ่งเรารู้จักตัวเราเองเร็วมากเท่าไหร่นะเท่ากับเรามีเวลาที่จะ เตรียมตัว
อืม
มีเวลาที่จะเดินไปถึงความฝันของเราได้มากขึ้นแล้วก็อยู่กับความฝันของเราได้มากกว่าคนที่ รู้ตัวเองช้าว่าแบบเอ้ยเราอยากโตขึ้นเราอยากทำอะไรเราอยากประกอบอาชีพอะไรนะครับไงก็ อย่าชิลไปเรื่อยๆนะครับก็หลายๆคนไม่เห็นแล้วชิลไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายก็หาไม่เจอว่าตัวเองต้องการอะไรนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็ถ้าเรายังอายุยังน้อยยังเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยก็ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะครับเหมือนกับที่พี่เคยเริ่มคิดอยากจะเป็นนักแต่งเพลงตอนเรียนอยู่มหาลัยปี2ทุกวันนี้ก็ถือว่า
อืม ออโตบานใช่ไหมฮะ
ออโตบาน
ยุคนั้นครับ
ครับก็ถือว่าตัวเองแบบว่า <coughs> เริ่มต้นเร็วก็เลย ได้เข้ามา สู่ถนนเส้นนี้ได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
อืม ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่หนึ่งณรงค์วิทย์มากครับที่ช่วยมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆให้กับน้องๆทุกๆคนด้วยครับขอบคุณครับพี่หนึ่งครับ
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
ไอ้เรื่องร่วมงานกันนี่ผมพูดจริงๆนะ
<laughs> จริงๆอัลบั้ม Love Sick เนี่ย
พี่